โปร ฮอต ประหลอดแตก จอง 500 ฟรีทุกค่าใช้จ่าย วันนี้นะคะเราจะมาเจอกับ MG ZS ค่ะ 1.5X ค่ะ คันนี้รถใหม่มาก ปี 2023 เองนะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นรถ SUV สไตล์เรียบหรูดูแพงในสไตล์ของอังกฤษค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ กับน้องบีบีดิ้นได้วันนี้ น้องบีจะมาแนะนำรถที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ กับ MG ZS สีแดงคันนี้ค่ะ เป็นเครื่อง 1.5X นะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นรถบ้านสภาพเกรด A ที่แบบสวยมากเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะ เลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ 16,000 นิดๆเท่านั้นค่ะ แล้วก็warranty เลยนะคะว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลย สำหรับ MG 1.5X นะคะ บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ความสวยของเขาทางคุณหามาดูด้านนี้ค่ะ นี่เขามีเพชรแบบว่าวิบวับวิบวับมาด้วยทางคุณหาก็คือแค่ไฟหน้าก็คุ้มแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ยังมีไฟตัดหมอกแถมมาด้วยค่ะ แต่บอกเลยค่ะว่ามีคราบเลอะนิดหน่อยเพราะว่าเป็นรถที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ยังไม่ได้สปานะจ๊ะส่วนกระจังหน้าของเขาค่ะ ด้านนี้คุณหาจะเป็นขอบโครเมียมนะคะ เป็นจุดที่โดดเด่นของค่าย MG ค่ะ พร้อมกับโลโก้ MG เต็มฝ่ามือขนาดนี้เลยนะคะ ดูสวยงามมาก เป็นการตกแต่งที่ลงตัวจริงๆค่ะ นี่สำหรับด้านนี้นะคะ ซุ้มล้อนะคะเป็นขอบดำๆเนี้ยค่ะเขาจะมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการตกแต่งเพิ่ม แล้วบอกเลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ เดิมๆมาจากโรงงานจริงๆค่ะสำหรับไซส์ยางของเขานะคุณขา ยางจะเป็นขอบ 17 ค่ะนี่ค่ะ ดูใหญ่ขนาดนี้นะคะ 215/55 R17 ค่ะ แล้วก็ยางเป็นยางใหม่ปี 2022 แล้วก็ล้อนะคะ จะเป็นล้ออลอยที่มาจากโรงงานนะคะ ยังไม่มีแบบว่า รอยเบียดฟุตบาทเลยอะสวยมาก ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่หูช้างนั่นค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็ระบบพับหูช้างเนี่ยจะเป็นแบบออโต้นะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ที่เปิดประตูค่ะจะเป็นโครเมียมที่มาจากโรงงาน แล้วก็จุดเล็กๆตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ากุญแจ keyless หรือกุญแจบลูทูธนะคะ จะมี2ฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่บีชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม นี่ รถ SUV นะคะค่าย MG ZS คันนี้ 1.5X นะคะ นอกจากจะมี rack ที่พร้อมที่จะให้ลูกค้าตกแต่งสไตล์ adventure แล้วนะคะ ยังมี สลูปอีกด้วย เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ มันเหมาะกับเรามากเลยนะคะสำหรับคนที่แบบเตรียมตัวที่จะมีครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แล้วก็ฝั่งทางด้านหลังนะคุณคะลักษณะการเปิดประตูของเขาค่ะจะอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะคะ เป็นโครเมียมที่ตัดกับสีแดง ให้ความโดดเด่นแล้วก็ลงตัวยิ่งขึ้นค่ะ นี่ แล้วก็ดูล้อด้านหลัง เดี๋ยวหาว่าพาดูล้อไม่ครบนะ ล้ออลอยที่มาจากโรงงานไม่มีรอยเบียดฟุตบาทค่ะ แล้วก็ยางขอบ 17 เหมือนกันทั้งหมด 4 ล้อเลยค่ะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ อาจจะสงสัยว่า เฮ้ยรุ่นนี้เปิดยังไงอะ อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ เอามือล้วงลงไปแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่คือรถ 5 ประตู หรือว่าเป็นรถ SUV สไตล์อังกฤษของ MG ZS คันนี้นะคะ นี่ ด้านท้ายของเขาคุณขาไฟจะเป็นลักษณะไฟ LED ที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็กระจกค่ะ กระจกออกห้าง กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ มีไฟทับทิมด้านนี้ค่ะ แล้วก็มีครีบฉลามดูสวยมากค่ะ เพราะว่าลงตัวจริงๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยค่ะ นี่ ไม่พอนะไม่พอ มีกล้องถอยมาจากโรงงานด้วย เห็นไหมคะ ท่อก็เป็นท่อเดิมจากโรงงานเลยค่ะ เวลาลูกค้าสตาร์ทนะ ที่บ้านไม่มีใครรู้เลยอะว่าเรากำลังจะหนีเที่ยวนะคะ <laughs> เอาง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูตัวจริงที่ร้านก็แนะนำเข้ามาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ได้เลยนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือของคนขับ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ อยู่ฝั่งทางขวามือค่ะ รองรับ 91 95 E10 E20 แล้วก็ E85 นะคะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ประมาณสัก 48 ลิตรอะ ใหญ่เอาการเหมือนกันนะ ฝั่งทางด้านนี้เลยค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะคุณหาไม่มีตำหนิไม่มีรอยขนแมวนะคะ น้องบีบอกเลยว่ารถนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ พอขึ้นมาด้านในนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ เรียบแล้วก็หรูดูแพงจริงๆค่ะ สมกับคำที่ว่า SUV สไตล์อังกฤษนะคุณหา สิ่งที่น้องบีสัมผัสได้ก็คือหนึ่งเลยค่ะ นั่งปุ๊บสบายปั๊บ <laughs> ไม่ใช่นะคุณ ด้านในของเขานะคะตกแต่งด้วยโทนเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตัวเบาะหนังสังเคราะห์นะคุณหา แล้วก็บอกเลยค่ะว่าทำความสะอาดง่ายมากค่ะ แล้วก็พวงมาลัยของเขานะรุ่นนี้ค่ะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะค่อนข้างที่จะเบาค่ะ ใครที่ฝึกขับรถยนต์นะคะในการบังคับเลี้ยวต่างๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้งานได้นะผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ฝั่งทางขวามือของน้องบีค่ะคุณหาด้านนี้นะคะ จะเป็นตัวล็อกนะคะ นี่เป็นตัวล็อกนะคะ ล็อกรถ ปุ๊บใครก็ห้ามลง <laughs> ล็อกปุ๊บนะจะมีสัญญาณโชว์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นความที่แบบว่าทันสมัยคือแบบล้ำจริงๆคุณหา เนี่ยอันนี้คือปลดล็อกนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ จะเป็นตัวเปิดปิดกระจกค่ะ ด้านนี้นะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งทางแอร์ค่ะ รุ่นนี้ชอบมากเพราะว่าการปรับทิศทางของลมของเขานะคุณหานี่สามารถหมุนได้ถึง 360 องศาเลยนะคะ เหมือนอะไรรู้ไหมเขาเหมือนแบบพัดลมเครื่องบินอะที่แบบว่าด้านท้ายๆอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ออกแบบมาได้แบบว่าลงตัวแล้วก็สวยมากเลยค่ะ เนี่ยคอนโซลหน้าคุณหาค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ออกแบบด้วยหนังนะคะ เป็นหนังสีดำค่ะ แล้วก็ตัดเย็บด้วยด้ายนะคะ เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะคุณหา แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่เป็นขอบโครเมียมตัดมาแล้วก็เป็นหนังสีน้ำตาลด้านนี้ค่ะ เห็นไหมดูสวยมากเลยอะ่ะ แล้วก็หน้าจอของเขานะคุณหาบอกเลยค่ะว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมาก หน้าจอ 10 นิ้วนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดหน้าจอ นี่ปุ่ม home นะคะ แล้วก็ลำดับของเสียง แล้วก็เป็นตัวปรับทิศทางของลม กดปุ๊บก็จะขึ้นปั๊บอย่างเงี้ยนะคะแอร์ auto นะคะ แล้วก็ทิศทางของลมเป็นแอร์ยิงหน้าแอร์ยิงเท้า หรือว่าจะแอร์ลงล่างอย่างเดียว หรือจะเปิดไล่ฝ้าบานหน้า แล้วก็แอร์ลงเท้าก็ยังสามารถทำได้นะคะ หรือเราจะปิดก็ได้ค่ะ ปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวร้อนเปิดดีกว่า <laughs> test ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นการเปิดไล่ฝ้า นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราเปิดไล่ฝ้านะคะ แรงลมนี่ก็จะแรงขึ้นแต่ปิดดีกว่าขอโทษค่ะแน่ด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของไล่ฝ้าบานหลังนะคะ แล้วก็อันนี้คือสัญลักษณ์ของพัดลมนะคะ นี่ความแรงของพัดลมค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นระดับความเย็นนะคะ เป็นอุณหภูมิ เย็นมากเย็นน้อยนะคะ หรือว่าจะปรับร้อนก็ได้ แต่บ้านเรานะคะเป็นเมืองร้อนคุณหาขอเย็นอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ กลับมาปุ่ม home ค่ะ นี่เอาง่ายเลยว่ารุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีกล้องถอยนะคะ มีเซ็นเซอร์มาพร้อมแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์ของเขาค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ4 speed ค่ะ รุ่นนี้ก็ถือว่าขับสนุกมากเลยค่ะ อีกอย่างคือเป็นรถ SUV ที่เป็นเครื่อง 1,500 นะคะ ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็ MG รุ่นนี้นะคะ เบรกก็จะไม่ใช่เบรกก้านยกค่ะลูกค้าจ๋า ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการปลดบล็อกเบรกนะคะ เพียงแค่ลูกค้าค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็จิ้มลงค่ะ เห็นไหมคะ ไฟก็จะหายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะล็อกนะคะ ก็แค่ปล่อยค่ะ ปล่อยเบรกนะคะ ไม่ใช่ปล่อยมือ <laughs> แล้วก็กดลงไปค่ะ สักแป๊บก็จะขึ้นเป็นแบบว่าไฟล็อกนะคะ นี่มันมีน่าจะมีการกดผิดนี้ต้องงัดขึ้นขอโทษทีค่ะ งัดขึ้นนะคะถ้าปลดล็อกคืองัดลงนี่ รถคันนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าออปชันค่อนข้างที่จะเยอะมากลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ เราน่าจะคุยกันเรื่องเบรกไม่จบ น่าจะคุยกันเรื่องรถไม่จบนะคะ ยังไม่หมดนะคุณหามาดูฝั่งทางด้านนี้นะคะ นี่ บางทีบอกเฮ้ยพี่บีคะพอดีว่าต้องการชาร์จแบตอะค่ะที่ชาร์จแบตอยู่ตรงไหนนะคะ มีด้านนี้ค่ะคุณหานี่นะคะ อันนี้เขาจะเป็นตัวmemory นะคะ ใส่ memory เอาง่ายๆว่าลูกค้าต้องการที่จะเล่นเพลงนะคะ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องใส่แฟลชไดรฟ์ตลอดเวลาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นด้านนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวใส่แฟลชไดรฟ์หรือว่าแปลงสายชาร์จแบตก็ยังสามารถทำได้นะคะ ส่วนแผ่นทางด้านนี้นะคะ จะเป็นแผ่นๆเห็นไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นกันลื่นนะคะ เอาไว้ใส่เศษตังหลังตู้เย็นก็ได้ค่ะ <laughs> เงินแสนเงินล้านนะคะสามารถวางตรงนี้ได้เห็นไหมเนี่ยค่ะ ไม่ลื่นด้วยนะจ๊ะ แล้วหลักๆเลยนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะ มีแค่ 2 จุดนะคุณหาที่มีบอกนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ปุ่ม start stop ค่ะ นี่รุ่นนี้นะคุณหา เวลาลูกค้านะคะ จะออกตัวนะรุ่นจะเป็นแบบระบบกุญแจ keyless นะคะ จะเป็นปุ่ม start เพียงแค่ลูกค้านะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กด start ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ กุญแจอยู่ตรงนี้เองเห็นไหมสมัยก่อนจะต้องบอกว่าเสียบกุญแจแล้วก็ไขๆนะตรงนี้ไม่ต้องค่ะ เพียงแค่ลูกค้าจ๋าพกกุญแจไว้ในรถหรือว่ากระเป๋าของเรานะคะ เหยียบเบรกแล้วกด start ทุกอย่างทำงานทันทีนะคะ แล้วก็เวลาลูกค้าดับรถนะคะ ก็คือแค่กดตรงนี้ค่ะ นี่ ทุกอย่างดับหมดเลยค่ะอ้าวสตาร์ทใหม่ <laughs> ยังไม่หมดนะ คันนี้ค่ะ ก็ยังเป็นสลูปอีกด้วย ยังไงเห็นไหม มองเข้าไปด้านบนค่ะ เดี๋ยวเปิดสลูปให้ดูก่อน นี่ เริ่มตั้งแต่เปิดผ้าม่านกั้งนะคะ <laughs> กระจังว่าเปิดผ้าม่านกั้งร้องเต็มไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นี่เห็นไหมคะ สวยงามมากนะ จะมีใครที่บอกว่าขับรถไปแล้วก็หัวโผล่ไปหรือเปล่า <laughs> ไม่น่ามีนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ โอ้ยคุณหาเวลาเราไปเที่ยวแถวชายหาดนะเราแบบว่า เปิดกระจกเปิดสลูปนะคะ รับลมก็จะแบบว่าเฮ้ยมันดู alert ดีอ่ะ มันดูแบบว่าไฮมากเนี่ยคุณหา แล้วก็เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีแฟนนะคะจะแบบไปนอนดูดาวนะคะ ปรับเบาะก็ยังสามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ฝั่งทางคนขับนะคะเบาะของเขานะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางเลยค่ะนี่ตอนนี้นะคะ น้องบีก็เนี่ยกำลังปรับเบาะให้อ่ะถอยนะคะ ถอยจนสุดละ สูง 160 นะคะ แต่พอปรับถอยจนสุดก็ที่มาของคำว่าสุดตีนก็คือขาไม่ถึงค่ะ <laughs> แต่ได้นิดเดียวนะ ขาไม่ถึงนะคุณหาต้องปรับเบาะเข้าไปอีกนะ แต่น้องบีจะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าที่สูงประมาณสัก 170 นะคะก็ยังสามารถที่จะขับได้ 180 ก็ยังสามารถนั่งได้ขับได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าขายาวๆนะคือมานั่งปุ๊บเนี่ย จะต้องมีการปรับพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนี้สามารถปรับได้นะคะเป็นสูงแล้วก็ต่ำนะคะ สามารถปรับได้แต่ไม่มีเอี่ยวนะคะคันนี้ นี่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือความถนัดของน้องบีนะคะ แล้วก็เบาะเขาก็สามารถปรับสูงขึ้นได้อีก เห็นไหมคะ ปรับสูงขึ้น เหมือนเราซื้อรถแล้วก็มีเบาะเสริมอะค่ะ เห็นไหม เฮ้ยมันเลิศมากเลยค่ะ เฮ้ยมันโอเคมากเลยอะบอกแล้วว่าคันนี้นะคะ เหมาะกับเรามากนะ นี่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีรถนะคะบีว่าจะซื้อรุ่นนี้แหละ คือแบบเด็ดจริง ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองปิดสลูปกันค่ะ นี่ เราจะปิดสลูปก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวแอร์เราออกนะคะ แล้วก็ เห็นบรรยากาศเป็นแบบเป็นดาวบนท้องฟ้านะคะ ดาวหรือว่าดวงไฟ <laughs> นี่นะคะ สวยงามมากเลยอ่ะเอาง่ายๆนะว่ารุ่นนี้นะ ของที่ให้มาแบบไม่กักกันเลยค่ะ แล้วก็ม่านบังแดดนะคะ มาพร้อมกับกระจก เอาไว้ส่องหน้าสวยๆนะสองฝั่งซ้ายขวาเลย นะคะ นี่สวยงามมากค่ะ เอ๊ะ เห็นตากล้องนะ <laughs> อ่ะแล้วก็คันนี้นะคุณหายังไม่หมดอีกนะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ น้องบีพูดเรื่องรถอ่ะไม่จบแน่นอนคุณหา เพราะว่าอะไรรู้ไหม รุ่นนี้นะเขามีระบบความปลอดภัยมาด้วยนะคะ ในเรื่องจะเป็นในเรื่องของระบบเบรก ABS นะคะ Airbag นะคะ แล้วก็ตัวลำโพงนะคะลำโพงก็มีทั้งหมดประมาณสัก 6 จุดได้นะคะ อันนี้ก็สนุกกับการปรับเบาะเล่นเหลือเกินอ่ะ ช่องต่างๆ accessory ของเขานี่คือแบบโอ้โหเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นที่พักแขน เนี่ยค่ะ เปิดมานะคะ อันนี้ก็ยังสามารถที่จะแปลงสายได้ไหมอ๋อแปลงสายไม่ได้ เอาไว้ใส่ของอเนกประสงค์นะคะ เอาไว้ซ่อนตังภรรยา แล้วก็คันนี้นะคุณ เอ้ยลืมสาธิตกล้องหลังให้ดูเลยอะ สักครู่นะ ขออนุญาตปรับเบาะก่อนเพราะว่าเป็นสายขาตัดโช้คแล้วค่ะ นี่อ่ะ อันดับแรกบีจะปลดเบรกก่อน แล้วก็ใส่เกียร์ถอยนะคะ เนี่ยค่ะ เกียร์ R เห็นไหมคะ เวลาน้องบีใส่เกียร์ R ค่ะ หน้าจอจะขึ้นว่าเกียร์ R นะคะ ด้านนี้ แล้วก็เห็นไหมคะ จะมีการบอกทิศทางของมุมเลยค่ะ นี่มีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอยนะคะ ออปชันของเขามาครบแล้วก็จัดเต็มค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ น้องบีอธิบายรายละเอียดไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ แนะนำว่าให้มาที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ดีกว่าค่ะ มาทดลองขับแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ จะได้รู้ว่ารถที่ร้านไมค์คาสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ พอเรามาดูฝั่งห้องโดยสารด้านหลังนะคุณขาบอกเลยค่ะว่าคันนี้กว้างขวางมากเลยค่ะ <laughs> กว้างขวางมากเลยทุกคนค่ะแล้วก็อย่างนะคะ ก็คือเบาะของเขาค่ะ สามารถพับได้แบบ 40 60 กันเลยค่ะ แต่ว่าการพับเบาะเป็นไงนะคะเดี๋ยวไว้น้องบีจะพาไปดูทีหลังนะคะ แล้วก็พามาดูการออกแบบดีไซน์ด้านหลังของเขานะคุณคะหนึ่งเลยนะ ใครที่วางแผนนะคะ มีครอบครัวมีน้องๆนะคะ แล้วก็กำลังที่จะขยายนะคุณขาก็ขยายอะไรอะขยายไซส์เหรอ <laughs> ขยายครอบครัวไง บอกว่าคันนี้เหมาะกับน้องบีมากเพราะอะไรป้ากำลังจะมีน้อง แล้วก็เห็นไหมคะสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยค่ะเขารองรับรถเข็นเด็กค่ะได้ถึง2คันเลยนะคะ ใครที่มีลูกแฝดนะคุณหาก็ยังสามารถใส่ได้2คันเลยนะคะ เห็นไหมนี่คือดีมากเลยนะสำหรับเวลาที่ลูกค้าแบบจะพาคุณน้องคุณหนูไปเที่ยวนะเอาสามารถเอารถขึ้นมานั่งตรงนี้ได้เห็นไหมแล้วก็ล็อกไว้เลยค่ะนี่มีการ safety ต่างๆนั่นคือว่า perfect มากเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะแนะนำให้ลูกค้าได้ขึ้นมาดูเองนะเพราะว่าคันนี้คือออกแบบมาใหม่แล้วก็ตอบโจทย์มากเลยนะคะ แล้วก็เบาะของเขาค่ะ เป็นเบาะที่ทำความสะอาดได้แบบง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นที่เหม็นค่ะ แล้วก็การบำรุงรักษาก็สามารถอยู่ได้นานกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ นี่เขาจะมีตัวแฮนด์โหนด้วยนะคะ คันหน้าซิ่งเลยนะคะเอาคุณแม่ใจเย็นๆ ให้คนหน้านะคะขับแบบว่าซิ่งเลยนะคะแล้วก็โหนไปเลยจ้ะแต่เอาง่ายๆเลยนะว่าสำหรับตรงนี้นะคะส่วนมากแล้วเนี่ยจะเอาไว้แขวนเสื้อผ้าซะมากกว่านะคะ เพราะว่าเป็นรถที่แบบรถ SUV เป็นรถที่แบบอเนกประสงค์ใช้ในครอบครัวนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเฮ้ยจะไปดูด้านหลังยังไม่ได้นะคะ ด้านหน้ายังมีที่แปลงสายชาร์จแบตได้ด้วย โอ้โห บอกเลยค่ะว่าคันนี้คุณหาจัดเต็มจริงๆนะน้องบีถึงบอกว่าเฮ้ยบางทีก็งง option นะคือให้อะไรมาเยอะแยะขนาดนี้นะคะ ใครที่บอกว่าเป็นสายโซเชียลทันสมัยคุณหานี่ แล้วก็ต้องการความสะดวกสบายต่างๆแล้วคุณหาต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ ถือว่าเด็ดค่ะ ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ และเราจะมาดูวิธีการเปิดด้านท้ายกันนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ เพียงแค่เราดันลงไปอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเราก็สามารถที่จะเปิดได้แล้วนะคะ งัดขึ้นมาปุ๊บ ก็ยังอดไม่ได้ที่จะดูความใหม่ความสวยของตัวรถนะคะ นี่คือรถยนต์มือสองสภาพเกรด A ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะบอกเลยค่ะว่าภูมิใจมากเวลาพูดถึงรถสภาพเกรด A ไมค์คาร์แกลเลอรี่เพราะว่ารถเขาสวยมากจริงๆเลยนะคะอ่ะมาดูตัวบล็อกโช้คเขาต่างๆค่ะ ตัวโช้คนะคะจะเป็นโช้คเดิมๆจากโรงงานของเขาเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรถปี 2023 นะคะ ยังไม่มีอะไรที่เสื่อมแล้วก็สึกหรอเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าต้องรีบซ่อมเลยอ่ะ คือสวยมากนะคะ แล้วก็ ซีลยาง ยางก็เป็นยางเดิมๆที่มาจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็จุดอาร์คมาร์คน็อตนะคะ ก็ยังสวยงามแล้วก็อยู่ครบค่ะ แล้วก็มีแผ่นเนี่ยค่ะ ตัวเพจนะคะ เอกลักษณ์แล้วก็ยี่ห้อจากทางโรงงานของเขาเลยนะคะ สวยนะคะ ไอ้เราก็แบบ ขาสั้นซะด้วยสิ <laughs> อ้าวเราจะมาดันท้ายนะคุณหานี่ค่ะ พับเบาะให้ดูด้านนี้นะแค่ดึงขึ้นปุ๊บ แล้วก็ดันลงไปค่ะ นี่พับเบาะได้ไหม40 60นะขออนุญาตพับอีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ปุ๊บนะคะ เป็นไงคะ พอผลักไปแล้วเขาดูใส่ของได้เยอะขึ้นนะ ใครที่เป็นสาย adventure นะคะคุณหาจะเอาที่นอนนะคะ เข้ามาปูด้านใน แล้วก็นอนเปิดสลูปดูดาว หรือว่าจะให้คุณน้องคุณหนูนะคะ นอนกลิ้งเนี่ยค่ะ บริเวณหลังรถเนี่ยค่ะ ก็แบบเฮ้ยยัง work แล้วก็ perfect ด้วยนะคะ ตอบโจทย์จริง ๆ ค่ะ SUV สไตล์เรียบหรูนะคะมาดูฝั่งทางด้านนี้นะคะ อ๋อ ทำไมไม่มียางอะไหล่และแม่แรงลูกค้าจ๋าไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่ว่าทางร้านเราไม่มีใส่ให้ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มี รุ่นนี้มีจะบอกว่าเขาจะเป็นตัวบล็อกปั๊มลมแล้วค่ะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ นี่ จะไม่มีการแบบว่าใส่ยางอะไหล่แล้วนะ จะเป็นตัวปั๊มลม อุปกรณ์เขาจะมีมาให้นะคะ แต่มันดึงออกยากมากเลยอะ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ ทุกอย่างนะคะ ทางร้านจะเป็นคนเช็คให้นะคะว่าอุปกรณ์สามารถใช้ได้ 100% หรือไม่นะคะ หรือเกิดว่าลูกค้าที่ซื้อแล้วจะต้องใช้ยังไงใช้ไม่เป็นก็มาที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวน้องบีให้คำแนะนำนะคะ ว่าต้องใช้ยังไงนะคะ ตัวบล็อกต่างๆก็ ครบค่ะคุณหาอุปกรณ์ถือว่าครบนะคะ มาจากโรงงานยังไงเราก็ให้อย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งทางซ้ายขวานะคะ เป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ นี่ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นขวดน้ำเป็นแก้วน้ำนะคะบอกว่ากันกลิ้งถลายนะคะ ก็สามารถใส่ด้านนี้ได้ สวยมากคุณหาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นอ้อลืมไปค่ะ คันนี้นะคะ ค่างวดของเขาอ่ะโคตรจะเบาอ่ะลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งไปไหนนะ ดูคลิปให้จบนะคะ ไปต่อที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ 1.5 ลิตรค่ะ 114 แรงม้า แต่ถ้าเกิดว่าใครจองเข้ามา 500 บาทวันนี้นะคะ น้องบีแถมให้อีก 500 แรงแมวเลยค่ะ หยอกๆนะคะ มาดูความเดิมของคันนี้กันค่ะลูกค้าจ๋าบอกเลยค่ะว่าชอบมากเลยนะคะหนึ่งเลยคือเราได้ระบบเบรกของ ABS นะคะ คือความปลอดภัยทั้งคุณแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ และความเดิมๆแล้วก็ความที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เราคัดรถที่แบบมีคุณภาพนะคะลูกค้าจ๋ามาดูฝั่งทางด้านนี้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงด้านในเลยค่ะ ตัวน็อตนะคะ ยังไม่มีการขยับเลยค่ะ ไม่มีการสวมใส่และสอดเสียบนะคะ ยังซิงอยู่เลยเห็นไหมคะด้านนี้ สีก็เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไล่ขึ้นมาเลยค่ะ จุดอาร์ค mark น็อตนะคะ รูยังกลมคมกริบอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ความเดิม ตัวอาร์คก็ยังอยู่นี่มาจากโรงงานเลยค่ะอาร์คก็ยังอยู่ครบนะคะ เห็นไหมคะด้านนี้ เพราะว่ารถก็เป็นรถปี 2023อะค่ะ คือเขาแบบดูสวยมากนะคะ ยังไม่มีส่วนไหนที่สึกหรอนะคะ ตั้งแต่ด้านนี้เลยค่ะ ดูความเดิมของเขานะคะน็อตยังไม่มีการขยับเลยนะคะ ความเดิมๆจริงๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคานก็เป็นคานเดิมจากโรงงานนะคะบี warranty เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำนะคะ นี่คือท้ายเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่กันเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะยังไม่มีการแกะซีเลยนะ อันนี้คือกล่องฟิวส์นะคะ กล่องฟิวส์แล้วก็แบตเตอรี่นี่ปัจจัยหลักของ ชุดห้องเครื่องนะคะน้องบีบอกเลยค่ะว่าตัวแบตเตอรี่นะคะ เราจะมีการเช็คก่อนที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้า ถ้าแบตเสื่อมนะคะทางร้านเราเปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยนะคะ ไม่มีการกักนะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งทางห้องเครื่องค่ะ ไม่มีการถอดสวมใส่งัดแงะคือเดิมๆทุกอย่างค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะ ตัวเครื่องนะคะ น็อตยังไม่มีการขยับเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะแกะทำไมเพราะรถยังไม่พัง <laughs> เดิมๆเลยนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะตัวอาร์ค สวยงามมากนะ ใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ มาที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่บอกเลยค่ะว่า โอ้โหคุณเอ้ย ดูรถเป็นแน่นอน แล้วก็ไปเทียบที่อื่นเลยค่ะว่าสวยเหมือนเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ ทางร้านก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ อย่างเช่น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำยาหล่อเย็นแล้วก็เช็คพวกหม้อน้ำต่างๆให้ใหม่หมดเลยนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าคุ้มกับคุ้มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายรายการดีกว่าค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ดูรีวิว MG ZS 1.5X กับน้องบีค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2023 นะคะ เป็นรถสีแดงที่มาจากโรงงานเลยค่ะ อีกอย่างคือคันนี้นะคะ มีซันรูฟด้วยนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าใครที่ชอบแบบนอนดูดาวนะคะ คันนี้ต้องห้ามพลาดค่ะ แล้วก็ราคาของเขานะคะ ไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลยค่ะ คันนี้ราคาออกห้างอยู่ที่ 789,000 บาท แต่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ขายแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ โปรฮอตประหลอดแตกนะคะ จอง 500 บาท ฟรีทุกค่าดำเนินการเลยค่ะ ฟรีอะไรบ้างก็คือ 1 เลย ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ แล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง อ๋อ ลืมบอกว่าฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลว ฟรีประกันภัย คุณคะ ของแถมมีเยอะแล้วก็หลายรายการมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องติดต่อมาที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ หรือเดินทางมาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกนะคะ โทรมาที่ 086-899-8968 แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าติดตามช่องทาง แอปต่างๆนะคะ มี Facebook YouTube Line Instagram TikTok เว็บไซต์ ถ้าเป็น Line นะคะ ใส่ @mc99 ด้วยนะคะ รับรองว่าเจอกันแน่นอนค่ะ ตัวพ่อพัทยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่ แล้วเจอกันค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบ นางฟ้า อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ ตามหา